ครับนี่คือรูปร่างของ มะกอป่านะมะกอป่าโอ้หายากมาก นี่สั่งตรงมาจากพิโลกเลยนะครับเนี่ย มะกอป่าจะออกช่วงฝนนะ ถ้าเป็นแถวนี้เรียกกันง่ายๆก็ว่า เกาลัดเกาลัด นะเกาลัด เกาลัดตามตลาดทั่วไปที่ว่ามีแค่มีขายอยู่แต่ตรงนี้เราจะมาต้ม มะกอป่ามะกอป่านะ อ่าเราใส่น้ำให้ท่วม ตรงนี้ พอเดือดๆหน่อยแล้วก็จะ ใส่เกลือนะใส่เกลือ นี่คือมะกอกป่ารูปร่างมะกอกป่านะดูนะ ดูแล้วจะนึกถึงเกาลัดนะเกาลัด ครับจากนั้น ดูว่าน้ำ เดือดหรือยัง นะต้อง หมั่นดูนะเดือดนะ ถ้าเดือดใส่เกลือไป เอาพอประมาณเอาพอประมาณเกลือ แล้วก็คน ตรงเนี้ย เพื่อให้ ความเค็มของเกลือจะละลายไปไปกับน้ำ แล้วก็ซึมซับไปกับมะกอกตรงเนี้ย นะ ต้องต้มน้ำให้แห้ง ต้มน้ำให้แห้งแล้วก็คั่วไปในตัวนะ ตรงนี้เราก็รอไปก่อนเพราะว่าต้องใช้เวลาหน่อยนะ ความอร่อยมันจะเกิด ถ้าคุณใจเย็นกับมัน ครับตรงนี้ต้องหมั่นคนนะครับ มันเป็นการคั่วนี่ก็ใกล้จะแห้งแล้วแหละนะ เหมือนการ เห็นตามภาพเกาลัดเกาลัดในเมืองเกาลัดในเมืองที่ตามตลาดธงฟ้าอะไรพวกนี้ใช่ไหมน่าจะ ตามตลาดทั่วๆไปอ่ะอันนี้คือมะกอก จากป่านะจากป่า ลูกก็จะแข็งอยู่ต้องใช้เวลาอยู่ นะ ดู ครับตอนนี้ก็ ใกล้จะแห้งแล้ว ใช้เวลาใช้เวลานานมาก แนะนำนะ ถ้าเป็นไปได้อะ ใช้เตาถ่านนะใช้เตาถ่าน นะ ตรงนี้เตาถ่านยังไม่พร้อมเพราะสั่งตรงมาจากพิโลกเพิ่งมาก็จัดเลยจัดเลยสองโล ตรงเนี้ยหาหากินยาก หากินยาก ถ้าเป็นแถวนี้ก็เป็นเกาลัด เกาลัดแถวตลาด ตลาด ตลาดนัดทั่วๆไปแต่ทั่วๆไปนะ ดูว่ามันจะแห้งมันจะเป็นยังไง ตอนนี้ก็แห้งแล้วเกาลัดของเราเกาลัดเกาลัดในเมือง หรือว่ามะกอกป่านี่เองนะครับ ถ้าแห้งแล้วก็คนไปเรื่อยๆก่อนนะ คนให้มันเข้าที่เข้าทาง แล้วก็ปิดแก๊สได้เลย ความร้อนยังสะสมอยู่ แต่แนะนำนะถ้าเตาถ่านยิ่งดี นี่แหละโฉมหน้าเกาลัด ในเมืองหรือว่ามะกอกป่า สั่งตรงมาจากพิษณุโลก จากนั้นก็นะมาระบายความร้อนกันหน่อย นี่ดูเปิดเปิดพิสดารนี่แหละนะ ยังไงก็เกาลัดในเมืองนี่เองเนี่ย หากินยาก มะกอกป่า